Sun Reports by T U P.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแน่แน่แน่แขกรับเชิญคนนี้หลายๆคนจะคุ้นหน้าคุ้นตากันมาบ้างนะคะ เพราะเขานอกจากจะเป็นจุดๆๆแต่เขาก็ยังเป็น
นักแสดงครับผม ซึ่งเขาก็เพิ่งแสดงหนังไปนี่เองครับ หนังเรื่องนั้นก็คือ MANMAN ครับผมของค่ายทีมของเรานี่เองครับผม
มีการฝากโปรโมทด้วยนะ <laughs> ขอโปรโมทหน่อยค่ะ
อืม
แต่วันนี้เขามีหน้าที่อีกอย่างหนึ่ง
ใช่ครับ เขาเป็นแขกรับเชิญพิเศษของเราครับผม
ใช่แล้วค่ะ และเขาจะเป็นใครนั้น ใครยังไง ไปดูกันดีกว่าค่ะ
ครับผมไปดูกันเลยครับ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับ
ประธานคณะสีสีฟ้าครับหรือคณะสีเทิดกษัตริย์ ชื่อ
อืม
อธิวัฒน์วิโรจน์กาญจนากุลชื่อเล่นชื่อเอิร์ธครับ
ชื่อเล่น อ๋อ แล้วชื่อจริงอ่ะ
อธิวัฒน์ไงบอกไปแล้ว
แล้วนามสกุลอ่ะ
วิโรจน์กาญจนากุลไง
<laughs> เราเล่นเราเล่น
ผมคิดว่าพี่เป็นประธานสีฟ้าเนี่ย จัดอะไรให้เป็นไฮไลท์สีฟ้าครับ
ไฮไลท์ของสีฟ้าเหรอครับ
ครับผม
แน่นอนครับต้องเป็นสแตนและพาเลทครับสีฟ้าเราเนี่ยจัดทำพาเลทได้อลังการมากสแตนพี่ก็จัดมาได้อย่างลงตัวและสวยงามครับผม
Wow.
แต่เรื่องกีฬาก็ไม่ไม่ไม่น้อยหน้าสีอื่นนะฮะ
แล้วอันเนี้ยแหละมีปัญหาไหมใช่ไหมมีปัญหาหรือเปล่า
อ่าใช่ครับน่าจะมีปัญหา
อ๋อสีปัญหาของสีฟ้าเหรอครับก็ในส่วนของห้องพี่ห้องพี่เป็นห้องที่รับรับผิดชอบสแตน
Yeah.
พวกพี่ก็จะเห็นปัญหาของสแตนเยอะหลายอย่างเช่นอ่าน้องๆบางคนอาจจะไม่ให้ความร่วมมือก็ขอความร่วมมือด้วยครับ แล้วก็สแตนก็ร้อนฮะร้อนแล้วก็น้ำรางน้ำสแตนอ่ะมันรั่วถ้าเกิดว่าวันกีฬาสีเนี่ยฝนตกใช่ไหมมันอาจจะท่วมแล้วก็น้องๆอาจจะนั่งไม่ได้
แล้วรู้สึกไงบ้างคะกับงานกีฬาสีที่จะเกิดขึ้นตอนนี้
เราก็ต้องจัดให้มันเหมาะสมครับกับสถานการณ์ที่บ้านเมืองมันสุ่มเสี่ยงในตอนนี้ครับ
แล้วคิดว่าจะออกมาดีแค่ไหนคะ
ก็จะทำให้ดีที่สุดครับเท่าที่ทำได้
แล้วอยากจะฝากอะไรถึงนักเรียนชาวเตรียมพัฒน์พี่ๆน้องๆทุกคนเลย
อย่าลืมติดตามสีฟ้านะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราพวกเราตั้งใจทำงานกันมากๆครับผมขอบคุณครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะประธานคนเนี้ยสูงหล่อขาวตี๋สเปคสไตล์สาวๆโอป้าโอป้าเกาหลีกันเลยนะคะ
ครับผม อืมแต่จริงๆในเรื่อง MANMAN นี่เขาเป็นเกย์นี่ครับ
เดี๋ยวนั่นก็เป็นในหนังแต่ชีวิตจริงเขาไม่ใช่
อ๋อครับผมก็ตอนนี้นะครับสำหรับสีฟ้านะครับผมเราก็จบลงแล้วครับผมตอน่
ใช
นี้เราก็ต้องขอตัวไปสัมภาษณ์สีอื่นก่อนนะครับผม
ซึ่งเป็นสีสุดท้ายด้วยใช่ไหมที่เราจะสัมภาษณ์
ใช่ครับเป็นสีสุดท้ายครับผม
จะเป็นใครนั้นแต่เขาบอกว่าสีที่เราจะคนสัมภาษณ์ต่อไปเนี่ยไม่ใช่คนธรรมดา
อ๋อเป็นคนพิเศษด้วย
จะพิเศษแค่ไหนไปติดตามกันเลยดีกว่าค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ